แม้เมื่อมีรัฐสภาใหม่ๆนะครับใหม่มากเลยครั้งแรกเนี่ยเลือกทางอ้อมเลยนะครับแล้วเมื่อจริงแล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นพระปกเกล้าสหสมบัติเนี่ยเอาในหลวงอานันทมหิดลมาเสวยราชเนี่ย ถามในสภาเลยนะครับในหลวงอานันทมหิดลเนี่ยดียังไง เป็นลูกทูลกระหม่อมแดงก็ได้ข่าวทูลกระหม่อมแดงท่านก็บ๊องๆไม่ใช่เหรออันนี้มีการพูดกันในสภาถึงขนาดนี้เลยนะครับพวกที่เขาเห็นด้วยกับฉบับ 2492 เนี่ยพวกนี้เขาเชื่อเลยครับการปกครองแบบกษัตริย์นั้นถูกต้องแต่คณะราษฎรนั้นผิดเมื่อคนมีความเชื่อแล้วก็ต้องพูดหาเหตุผลมาอุดหนุนความเชื่อของตัวเองทีนี้สมัยนี้คนมันไม่เชื่อ มันเกาะอำนาจต้องการเป็นใหญ่เท่านั้นเองแต่ผมก็ดีใจว่าเดี๋ยวนี้คนที่มีความเชื่อมีมากขึ้น คุณต้องเข้าใจนะครับ2475นั้นแสดงจุดยืนว่าราษฎรต้องเป็นใหญ่และคณะราษฎรนั้นถึงแม้จะทะเลาะกันถึงแม้จะอิจฉากันแต่ทั้งหมดก็ทำเพื่อราษฎร ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพราะ2490รัฐประหาร ผินชุนวันเผ่าศรียานนท์แล้วต่อมาธนรัตน์ พวกนี้ไม่ได้ทำเพื่อราษฎรเลยไม่ได้ทำเพื่อบ้านเมืองเลยทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเอง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องอ้างความชอบธรรม ความชอบธรรมที่พวกนี้อ้างคือว่ากษัตริย์เขาปกครองดีแล้วไอ้พวกคณะราษฎรเนี่ยฉวยโอกาสแย่งออกไปและคำโฆษณาชวนเชื่ออันนี้ยังอยู่จนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้จึงต้องดึงเอาเจ้ามาต้องการเอาเจ้ามาเป็นเครื่องบังหน้าว่าเนี่ยเขาทำเพื่อเจ้า เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจการร่างรัฐธรรมนูญ 2492 ก็ดึงพวกที่นิยมเจ้ามาทั้งนั้นเลย แล้วพวกนี้ยังนึกอยู่เลยการปกครองในระบอบเจ้าเนี่ยอย่างน้อยดีกว่าคณะราษฎร เพราะหนึ่งรวมตัวกันเชื่อว่า พระมหากษัตริย์ถูกต้องและแม้พระมหากษัตริย์จะเป็น ยุกษัตริย์อยู่ต่างประเทศแต่พวกเขาเนี่ยเขาเคยรับใช้มาตั้งแต่รัชกาลที่5ที่6แล้วเขาเชื่อพวกเขาเนี่ยจะสามารถปกครองได้ดีกว่าพวกคณะราษฎรแม้คนซึ่งไม่ทันจะมีอำนาจสมัยราชาธิปไตยแต่ก็ถือตัวเป็นเชื้อพระวงศ์มีกระเสงกระสายเจ้าก็ต้องถือพวกนี้ดีกว่าเช่นคุณชายเสนีปราโมทเป็นต้นคุณชายเสนีเป็นตัวสำคัญเลยครับในการร่างรัฐธรรมนูญ 2492 เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรท่านก็ถือว่าเนี่ยท่านรับราชการมาสมัยที่ท่านเป็นใหญ่นั้นบ้านเมืองเรียบร้อยดีงานต่างๆเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่ง 2492 นี่เป็นการกลับไปหาราชาธิปไตยนี่เอาอภิรัฐมนตรีกลับมาอีก อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นวุฒิสมาชิกทั้งหมดก็ให้พระเจ้าแผ่นดินทรงเลือกเพราะเชื่อพระเจ้าแผ่นดินมีความสามารถมากเพราะมีความผู้นำสืบกันมาตั้งกี่ชั่วคนคณะราษฎรไม่มีความสามารถในแง่นี้และคณะราษฎรก็เอาพวกตัวเองทั้งนั้น มองไม่เห็นหัวของคนที่มีความรู้ความสามารถ อันนี้มันข้อแตกต่างที่สำคัญ ผมอยากจะพูด คุณภาพของคนไทยเนี่ยตกต่ำไปเรื่อยๆแม้สมัยราชาธิปไตย ซึ่งเราไม่ให้เสรีภาพเลยแต่ เสรีภาพมีมากผมบอกแล้วไงเทียนวันเนี่ยติดคุกถึง14 ปีเพราะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลกสรกุหลาบถูกเอาเข้าไปโรงพยาบาลบ้านี่สมัยรัชกาลที่5นะครับ รัชกาลที่6นั้นน่ะ คนออกหนังสือพิมพ์โจมตีพระเจ้าแผ่นดินโจมตีประชาธิปไตย แล้วพวกนี้ฉลาดครับ เพราะตอนนั้น เรายังเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตอยู่ พวกหนังสือพิมพ์เหล่านี้เจ้าของก็ไปเป็นสับเจกอยู่ใต้ธงอังกฤษบ้างอยู่ใต้ธงฝรั่งเศสก็จับอะไรเขาไม่ได้ เสรีภาพมีมากเลยครับจนแม้กระทั่ง ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเสรีภาพอันนี้มันมีแล้วเนี่ย มันเป็นปัจจัยสำคัญให้คนกล้า คนกล้ามาก คุณไปดูสิสสกล้าพูดทั้งนั้นเลยครับ ทั้งที่เลือกตั้งมาครั้งแรกเนี่ยบางคนมาจากหัวบ้านหัวเมืองและไอ้ความกล้าอันนี้มันหมดไปเรื่อยๆเพราะเผด็จการทำลายและคนทำลายสำคัญที่สุดคือเผ่าศรียานนท์สสที่กล้าเอาไปยิงทิ้งเฉยๆนะครับสี่สสจากภาคอีสานคุณเตียงนั้นนะ แอบเอาไปฆ่าทีหลังเลยทั้งที่คุณเตียงคุณเผ่าก็ชอบพอกันเป็นส่วนตัวนะหรือว่าบรรณาธิการพิมพ์ไทยเนี่ยเขาไปฮันนีมูนอยู่หัวหินไปฆ่าเขาถึงที่นั่นเลย ไม่มีความเกรงกลัวอะไรเลยครับแล้วการฆ่าแบบนี้ซึ่งเผด็จการหลายต่อหลายแห่งทำ และเมื่อทำแล้วเนี่ยมันได้ผลให้คนขยาดให้คนปอดให้คนกลัวความกลัวอันนี้เพิ่งจะมาประราชนาการไปบ้าง เมื่อเกิด 14 ตุลาคมเพราะเมื่อ 14 ตุลาคมเนี่ยคนรู้สึกเลยถ้ารวมตัวกันเรียกร้องเสรีประชาธิปไตยแล้วเนี่ยมีความหวังที่เป็นประชาธิปไตยได้เพียง3 ปี 6 ตุลาก็กลับมาและ 6 ตุลากลับมาครั้งนี้เนี่ยกรต่างๆมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับที่ทำลาย ความกล้าให้หมดไปทำลายอะไรต่างๆให้หมดไปและยิ่งตอนหลังนี่เรามาสมาทานทุนนิยมบริโภคนิยมด้วยหันไปหาเงินหันไปหาอำนาจกันเป็นที่น่าเสียดายโดยเฉพาะระบบการศึกษาซึ่ง ไม่มีจุดยืนในการที่ให้คนเป็นตัวตัวเองไม่มีจุดยืนในเรื่องเสรีภาพมีแต่จุดยืนอย่างเดียวว่าคุณมาเรียนกับฉันแล้วคุณจะได้ดีคุณจะได้จะรวยขึ้นจะมีอำนาจมากขึ้นแต่ผม ก็ดีใจที่เดี๋ยวนี้มีการศึกษานอกกระแสหลักมากขึ้นการศึกษานอกกระแสหลักเนี่ยรวมทั้งสื่อนอกกระแสหลักเนี่ยเป็นตัวช่วยให้คนไทยเรากลับมาเตือนอีกครั้งหนึ่งและผมเชื่อคนไทยเวลานี้ก็เริ่มมีความกล้าหาญมากขึ้น ยกตัวอย่างพรรคประชาชนนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะก็ถูกกระทืบมา2 ครั้งแล้ว แล้วเขาจะถูกกระทืบอีก แต่ผมเชื่อเขาจะกล้าจะยืนหยัดสู้ต่อไปคนนี้ตื่นตัวทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแต่ชนชั้นปกครองไม่เข้าใจประเด็นนี้เนี่ย เขายังฝันในอีกโลกหนึ่งเลย โลกแห่งความเป็นจริงเขาไม่รู้จักเลยเขานึกเขายังทำอะไรต่ออะไรได้ เขาปกครองไม่ได้เอาน้องมาปกครองน้องปกครองไม่ได้เอาเขยมาปกครองเอาเขยปกครองไม่ได้เอาลูกมาปกครองมันเห็นบ้านมันเป็นของเล่นของมันนะครับเขาลืมเรียนไปครับเมื่อถนอมประพาสเตรียมลูกตัวเองขึ้นยังไปไม่รอดเลย ก็นี่ไงว่าความแย่แต่ขณะเดียวก็ต้องบอกว่าในสภาเองก็ต้องมีคนกล้ามากกว่านี้มันต้องเริ่มจะมีคนกล้ามากขึ้นประธานบอกแย่เราก็ต้องคัดค้านประธาน ต้องกล้าค้านประธานประธานเป็นใครครับประธานเป็นคนที่เราเลือกขึ้นมาเท่านั้นเองประธานไม่ได้มีเป็นคนวิเศษอะไรนี่แต่ประธานไม่มีความ ซื่อตรงไม่มีความเชื่อมั่นในทางประชาธิปไตยแล้วก็ต้องท้าทายประธานสภาได้ พวกที่เขาเห็นด้วยกับฉบับ 2492 นะพวกนี้เขาเชื่อเลยครับการปกครองแบบกษัตริย์นั้นถูกต้องแบบคณะราษฎรนั้นผิดเมื่อคนมีความเชื่อแล้วก็ต้องพูดหาเหตุผลมาอุดหนุนความเชื่อของตัวเองทีนี้สมัยนี้คนมันไม่เชื่อ มันแหย่มันเกาะอำนาจต้องการเป็นใหญ่เท่านั้นเองแต่ผมก็ดีใจว่าเดี๋ยวนี้คนที่มีความเชื่อมีมากขึ้นแม้จะเป็นฝ่ายน้อย แต่จากฝ่ายน้อยเนี่ยมันจะขยายตัวเมื่อมีคุณภาพแล้วความกล้าจะมีมากขึ้นเมื่อความกล้ามีมากเท่าไหร่ และความกล้านั้นเต็มไปด้วยความ เฉลียวฉลาดมีสติปัญญา และผมเชื่อเลยว่าชัยชนะในทางประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้ในที่สุด การเรียนจากอดีตมีให้คุณทั้งนั้นครับไม่เฉพาะเรื่อง 2492 นี่นะครับแม้เมื่อมีรัฐสภาใหม่ๆนะครับใหม่มากเลยครั้งแรกเนี่ยเลือกทางอ้อมเลยนะครับแล้วเมื่อจริงแล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นพระปกเกล้าสหสมบัติเนี่ยเอาในหลวงอานันทมหิดลมาเสวยราชเนี่ย ถามในสภาเลยนะครับในหลวงอานันทมหิดลเนี่ยดียังไงว่าเป็นลูกทูลกระหม่อมแดงก็ได้ข่าวทูลกระหม่อมแดงท่านก็บ๊องๆไม่ใช่เหรออันนี้มีการพูดกันในสภาถึงขนาดนี้เลยนะครับแถลงการพระปกเกล้าสหสมบัตินะอันนี้ไม่ได้ลงพิมพ์ตอนหลังมาพิมพ์แต่เต็มที่มีอันนี้ด้วยคนแต่ก่อนมีความกล้ามากครับความกล้าเป็นสัญลักษณ์ของมนุษย์